ในการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบต่างๆนั้น เราอาจจะกล่าวได้ว่าการเคลื่อนที่แบบหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากพอๆกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าเราพบเห็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้มากมายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวโค้งของรถยนต์ กีฬาหลายๆประเภท หรือแม้แต่กระทั่งดาวเทียมที่มนุษย์เราส่งออกไปเพื่อประโยชน์ต่างๆ ในบทเรียนเรื่องกิจกรรมการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ เราจะมาศึกษาปรากฏการณ์และปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ ผ่านการทำกิจกรรมสนุกๆกันครับ ผมขอทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วในเนื้อหาสักนิดนึงนะครับ ว่าในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ ปริมาณที่สำคัญที่สุดก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งเคลื่อนที่ในแนววงกลมนี้ครับ โดยแรงนี้จะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของวงกลมเสมอ เราจึงมีชื่อเรียกแรงนี้ว่าแรงสู่ศูนย์กลาง หรือ centripetal force การเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ยังมีปริมาณที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เราจะนิยามปริมาณของเวลานี้ว่าคือคาบ ซึ่งใช้สัญลักษณ์เขียนแทนเป็นตัว ที และถ้าดูจากนิยามแล้ว เราอาจจะพอนึกออกว่า ค่านี้ก็จะเป็นส่วนกลับของปริมาณทางฟิสิกส์อีกตัวหนึ่งซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกันดี ซึ่งนั่นก็คือความถี่ ที่เราเคยนิยามไว้ว่า คือจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเองครับ ถึงตอนนี้เราลองมาดูคลิปหนีบกระดาษ ที่ผูกติดไว้กับเชือกนี่ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้คลิปหนีบกระดาษนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลม ซึ่งนั่นคือผมจำเป็นจะต้องออกแรงดึงเชือกนี้ไว้เสมอ และถ้าหากผมปล่อยเชือกนี้ในทันทีทันใด ซึ่งหมายความว่าแรงสู่ศูนย์กลางจะกลายเป็นศูนย์ในทันที ดังนั้น คลิปหนีบกระดาษนี่ก็เลยเคลื่อนที่ไปเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ ปรากฏการณ์ที่ผมได้สาธิตไปเมื่อกี้นี้ เราพบเห็นได้ในการเล่นกีฬาต่างๆ เช่นกีฬาขว้างค้อน กีฬาขว้างจักรนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูกันครับว่าเราจะสามารถทำการทดลองอย่างง่ายๆเพื่อให้เรามองเห็นภาพของการเคลื่อนที่แบบวงกลมและแรงสู่ศูนย์กลางนี้ได้อย่างไรบ้าง ผมจะใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ ในการแสดงการสาธิตครับหลักการง่ายๆของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือว่าผมก็จะใช้เชือกเส้นนี้ ร้อยผ่านหลอดแก้วซึ่งผมจะใช้เป็นที่จับนี่นะครับโดยที่ปลายด้านหนึ่งของเชือกเส้นนี้ผมก็จะผูกเอาไว้กับคลิปหนีบกระดาษนี่ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่ง ผมก็สามารถใช้ผูกกับน็อต ขนาดจำนวนต่างๆกันเพื่อที่จะให้สามารถปรับแรงตึงได้นั่นเองครับ ถึงตอนนี้ให้นักเรียนลองเหวี่ยงคลิปหนีบกระดาษนี้ไปรอบๆนะครับโดยให้รัศมีในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมหรือความยาวของเชือกนี้คงที่แล้วทดลองจับเวลาเพื่อคำนวณหาค่าในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ จากการทดลองของเราจะสังเกตได้ว่า ระยะทางในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมคือ สอง พาย อาร์ และคาบคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นระยะทางดังกล่าวนั้นเราสามารถคำนวณหาได้จากความเร็วตามสมการนี้ครับ v เท่ากับ สอง พาย r ส่วน t เมื่อ v คือความเร็ว r คือรัศมีของการเคลื่อนที่แบบวงกลม และ t คือคาบ หรือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ จากความสัมพันธ์ที่เราทราบแน่ชัดแล้วนี้ เราอาจจะสังเกตต่อไปได้อีกด้วยว่า ขณะที่เราเพิ่มมวลขึ้นนั้นเราจำเป็นจะต้องออกแรงหมุนเชือกให้เร็วขึ้นด้วย ซึ่งนั่นก็เพื่อทำให้แรงสู่ศูนย์กลางมีค่ามากขึ้นด้วยนั่นเอง ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามแรงตึงในเส้นเชือกที่เราเพิ่มจำนวนมวลครับ จากการทดลองนี้ถ้าเราลองพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างแรงตึงในเส้นเชือกกับส่วนกลับของคาบกำลังสองเราจะได้ความสัมพันธ์ที่เป็นเส้นตรง หรือเราอาจจะเขียนได้ตามสมการนี้นั่นเองครับ F แปรผันตามหนึ่งส่วน t ยกกำลังสอง ทีนี้ เราลองมาทำการทดลองต่อไป โดยดูซิว่าถ้าหากเราทำการเปลี่ยนรัศมีในการเคลื่อนที่ไปเป็นค่าต่างๆกันเราจะสังเกตเห็นความสัมพันธ์อะไรที่น่าสนใจบ้างเราลองให้แรงตึงในเส้นเชือกมีค่าคงที่ดูบ้างนะครับ เราทำได้โดยการกำหนดจำนวนน็อตถ่วงน้ำหนักให้คงที่ แล้วทำการปรับระยะของเชือกที่เราต้องการจะแกว่งให้มีความยาวต่างๆกันและทำการจับเวลาเพื่อหาค่าในการเคลื่อนที่เป็นวงกลม จากการทดลองในตอนนี้ ถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างคาบกำลังสองกับรัศมีของการเคลื่อนที่ เราจะได้ความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงเช่นเดียวกัน ซึ่งแปลว่าคาบกำลังสอง แปรผันตรงกับรัศมีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ถ้าเราพิจารณาผลจากการทดลองทั้งสองตอนนี้ เราจะเห็นว่าคาบกำลังสองแปรผันตามอัตราส่วนระหว่างรัศมีและแรงตึงซึ่งก็คือ t กำลังสองแปรผันตาม r ส่วน f ถ้าย้อนไปดูการคำนวณการหาความเร็วในตอนต้นของบทเรียนนี้ที่เราได้เคยคำนวณไว้แล้วว่าคือ v เท่ากับ สอง พาย r ส่วน t เราจะได้ t กำลังสองเท่ากับ สี่ พายกำลังสอง r กำลังสองส่วน v กำลังสอง หรือถ้าเรามองว่า สี่ พายกำลังสองเป็นค่าคงที่ t กำลังสองก็จะแปรผันตาม r กำลังสองส่วน v กำลังสองนั่นเอง ถ้าเราเชื่อมโยงตรงนี้ไปสู่ผลสรุปจากการทดลองทั้งสองตอน นั่นคือ t กำลังสอง แปรผันตาม r ส่วน f เราจะได้ว่า r ส่วน f แปรผันตาม r กำลังสองส่วน v กำลังสอง หรือ f แปรผันตาม v กำลังสองส่วน r ซึ่งหมายความว่า ขนาดของแรงตึงในเส้นเชือก จะแปรผันตรงกับอัตราเร็วของคลิปหนีบกระดาษกำลังสองและแปรผกผันกับรัศมีของการเคลื่อนที่แบบวงกลม แน่นอนว่าถ้านักเรียนนึกถึงกฎของนิวตันที่ว่า ถ้าหากมีแรงมากระทำก็ย่อมต้องมีความเร่งด้วย ดังนั้นการที่วัตถุมีแรงมากระทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั้น หมายความว่าจะต้องมีความเร่งด้วยนั่นเอง เราเรียกความเร่งที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ว่า ความเร่งสู่ศูนย์กลาง หรือ centripetal acceleration ถ้าเรานึกต่อไปได้อีกว่า แรงนั้นเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งจากกฎของนิวตันก็คือผลคูณระหว่างมวล ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์กับความเร่งที่เป็นปริมาณเวกเตอร์เช่นกัน ดังนั้นคงไม่ยากที่นักเรียนจะพอเดาได้ว่าทั้งแรง และความเร่งสู่ศูนย์กลางนั้นจะมีทิศทางเดียวกัน คือพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางของวงกลมเสมอ นอกจากนี้ถ้าเราพิจารณาดูว่าการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของวัตถุนั้น มีค่าที่คงที่ตลอดการทดลอง เราอาจจะกล่าวได้ว่า ความเร็วเชิงเส้นในแนวสัมผัสกับวงกลม หรือที่แสดงด้วยสัญลักษณ์ V ตามภาพนี้นั้น มีค่าคงที่ โดยความเร่งสู่ศูนย์กลาง ซึ่งแสดงด้วยสัญลักษณ์ เอ ซี จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่มีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ขนาดยังคงเดิม จึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยมีความเร็วเชิงเส้นคงที่นั่นเอง ต่อไปผมมีคำถามครับ ผมคิดว่านักเรียนคงเคยนั่งรถ แล้วถือแก้วหรือกระติกน้ำที่มีน้ำใส่อยู่ส่วนหนึ่ง พอรถเลี้ยวโค้ง ซึ่งนั่นก็คือการเข้าสู่ภาวะที่เราอาจเรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมในช่วงเวลาสั้นๆ พวกเราสังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำมีการเคลื่อนที่ไปอย่างไรบ้าง หลายคนคงจะตอบได้ครับ หรืออาจจะเห็นภาพจากการสาธิต ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะถามต่อไปก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าผมถือเชือกที่ผูกติดกับลูกโป่งที่อัดแก๊สไว้ในรถแทน แล้วรถวิ่งเข้าโค้งในลักษณะเดียวกับที่เคยทำ ตอนนี้นักเรียนคิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งครับ ระหว่าง หนึ่ง ลูกโป่งลอยเอียงไปทางด้านตรงข้ามกับทิศทางการเลี้ยว หรือมีทิศออกจากจุดศูนย์กลางของวงกลม สอง ลูกโป่งลอยเอียงไปทางด้านเดียวกับทิศทางการเลี้ยว หรือมีทิศเข้าสู่จุดศูนย์กลางของวงกลม หรือ สาม ลอยอยู่ตรงๆเหมือนเดิม ผมจะยังไม่เฉลยคำตอบตอนนี้นะครับ แต่จะลองให้ทำการทดลองนี้ดูครับ ในการทดลองนี้ ผมจะจุดเทียนที่วางไว้บนแท่นหมุนนี้ครับ ถ้าหากผมจุดเทียนแล้วหมุนแท่นนี้ในสภาวะปกติ เทียนจะดับ เพราะอากาศที่อยู่รอบๆเทียนไม่ได้เคลื่อนที่ไปพร้อมกับเทียนด้วย ดังนั้นผมจะเอาโหลแก้วนี้มาครอบ แล้วก็ทำการทดลอง โดยที่โหลมีขนาดใหญ่พอสมควร ที่จะมีอากาศเพียงพอต่อการเผาไหม้ตลอดช่วงของการทดลอง เรามาทดลองกันเลยครับ จากการที่เปลวเทียนมีทิศชี้ไปยังศูนย์กลางของการเคลื่อนที่แบบวงกลม เราอาจจะพอนึกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เดียวกับการที่ลูกโป่งในรถที่กำลังเลี้ยวโค้งแล้วมีทิศทางในการลอยตัวอยู่นั้นโน้มเอียงไปในทิศทางเดียวกันกับทิศของความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง นักเรียนสงสัยไหมครับ ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ในขณะที่น้ำมีแนวโน้มในการเคลื่อนที่ออกไปจากจุดศูนย์กลาง แต่ลูกโป่งหรือเปลวเทียนกลับมีทิศทางที่เข้าสู่จุดศูนย์กลาง ผมจะไม่ตอบคำถามนี้นะครับ แต่จะทิ้งท้ายให้นักเรียนลองคิดและพูดคุยเปรียบเทียบแนวคิดกันครับ โดยท้ายที่สุดคุณครูหรืออาจารย์ผู้สอนจะให้คำตอบคุณได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น